มาชมสวนสาธารณะริมชีนะคะ ข้างหน้านี่คือแม่น้ำชีนะคะ ถ้าที่กั้นเขตแดนไปเนี่ยเป็นแม่น้ำชีเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็ อย่า ให้ขับรถช้าๆตรงนี้ ถ้าพุ่งลงตรงนั้นก็เป็นชีเลยนะคะ ทุกคนแม่น้ำชีเลยค่ะ ตรงนี้น้ำกำลังเยอะไปหน่อย มาชมบรรยากาศนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆค่ะ ตอนนี้ฟ้าเปิดค่ะ แจ่มแจ้งแดงเจ๋เลย ไม่รู้เป็นยังไงวันนี้ จะร้อนหรือเปล่าเนาะวันนี้ถ้าเป็นแบบนี้คงร้อนนะคะ ทุกคน อากาศคงจะร้อนแหละวันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเข้าร่มพยายามรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ทุกคน จะต้องดูแลสุขภาพของตนเอง ฝนน่าจะไปแล้วแหละน้องฝนน่าจะไปแล้วแหละ หรือว่ายังจะหลงฤดูอยู่ก็อาจจะมีได้ แต่เราก็พยายามนะคะ พยายามรักษาสุขภาพของตนเอง อืมวิ่งเร็วจังเลยมาจากอำเภอพนมไพรเนี่ยเลยทางนี้ เพราะว่าข้ามแม่น้ำชีมาตรงนี้คืออำเภอพนมไพรนะคะ ทุกคน ตรงนี้คือทางไปสะพานอำเภอพนมไพร ถ้ามาจากทางนี้ต้องเป็นอำเภอพนมไพรแน่นอนเลย นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ขับขี่ก็ขับขี่เบาๆ อย่าแรงนะคะ อย่าให้ใครแซงได้ <laughs> เบาๆ อย่าให้ใครแซงได้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็ขับขี่ปลอดภัยกันนะคะ ขับขี่ปลอดภัยกัน วันนี้ก็มีโอกาสได้มา ชมบรรยากาศตรงนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะคะ ได้มาชมบรรยากาศเห็นรถตู้รถอะไรไหมคะนี่แหละค่ะคือจอดพักผ่อนค่ะ จอดพักผ่อนทานข้าวบ้างอาจจะเดินทางไกลมาแล้วก็มาหลบ นะคะ มาพักผ่อนนอนหลับอยู่ตรงนี้ก็ได้เป็นสถานที่พักผ่อนกว้างมากเลยค่ะ กว้างไม่แพ้กับสวนพญาแถนเลยนะคะ ตรงนี้สวนพญาแถนก็ว่ากว้างแล้วตรงนั้นก็เป็นสถานที่คือสนามกีฬาแล้วก็เป็นสวนสาธารณะด้วย ตรงนี้ก็เป็นเพียงสวนสาธารณะแล้วก็ที่เป็นที่ออกกำลังกายนะคะ ทางนี้ก็จะมี มีโดมมีวัดมีอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ทางโน้น ก็จะเป็นทางเข้าเมืองนะคะ อือหือ พาชมบรรยากาศ โดมจะอยู่ทางโน้นนะคะ โดมจะอยู่ทางโน้น โดมจะอยู่ทางโน้นนะคะ ไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นโดมแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้าก็จะเห็นโดม โดมตรงนี้เป็นที่เล่น อะไรนะ ยิมนาสติก เป็นไอ้ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยเป็นที่ เล่น เทนนิสนะคะ ตรงนั้นตรงโดมนั้นจะเป็นเทนนิสนะคะ เพราะฉะนั้นก็พามาชมบรรยากาศดีๆสวยๆ